สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันเด็กนะครับ อ่า วันเสาร์วันเด็กวันที่สิบธันวาเอ่อมกรานะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านพี่ญาคนรุม วันนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ เอ่อพี่ญา มีการละเล่นให้เด็กๆนะครับ มีของขวัญมีอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราก่อนจะรับชมเดี๋ยวเรา มาดูก่อนนะครับ โซนเอ่อ ข้าวแกงนะครับ เอ่อปลาทอดนะครับปลาปลาส้มทอดนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ปลาส้มทอดยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ ไก่ทอดสิบบาทนะครับ อ่า เราก็ยังขายอยู่นะครับ ไก่ทอดสิบบาท อ่า ลูกค้าก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เช้านี้นะครับ ถัดมาก็ยัง เป็นข้าวแกงสิบบาทนะครับข้าวแกงสิบบาท วันนี้มีอะไรบ้าง เครื่องในผัดอ่าหน่อไม้นะครับ ผัดผักนะครับ มะเขือ
ข้าวสามจานมีมะระ
คั่วกลิ้งนะครับ ผัดหอย ผัดหอยแมงภู่นะครับ แล้วก็ยำ เอ่อเป็นยำปลาทูยำกุนเชียงนะครับ แล้วก็ผัดเผ็ดไก่นะครับพะแนงหมูนะครับ อันนี้มีแกงหน่อไม้ด้วยโอ้โหสีน่ากินมากครับ อันนี้อะไร นี่จะหมดแล้วนะครับ ก็มีต้มมะระ
อยากกินก็กินสิคะ
อันนี้แกงมะเขือนะครับ แกงเขียวหวานนะครับ นี่เป็นต้มจืดต้มจืด แล้วก็มีขนมจีนนะครับ ขนมจีน น้ำยาปลา น้ำยากะทิ เยอะมากครับ กาแฟบังนะครับ กาแฟบังก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับ อยู่ด้านหน้าเลย ติดกับข้าวแกงนะครับ น้ำลำไยนะครับ น้ำลำไยเราก็ยังขายอยู่นะครับ น้ำลำไย ร้าน ขนมชั้นขนมเปียกปูนนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ชิ้นละสิบห้าบาทนะครับ ปลาทอดครับ ปลาทอดพี่ป่องครับ
ปลาช่อนใส่สิบ สลิดสามสิบ
ปลาดุกยี่สิบ
ใช่แล้ว
อันนี้คือแบบทอดแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
แบบไม่ทอดเราก็มีนะครับ ถัดมาจะเป็นร้านขนมถ้วยนะครับนี่ครับ ขนมถ้วยยี่สิบบาทนะครับนี่อยู่ติดกับร้านพี่ป่องนะครับ ร้านข้าวหลาม นี่ ฝรั่งแช่บ๊วยนะครับ
ดูได้นะครับ แพ้นะครับ
ก็จะมีกายศาสตร์นะครับ ยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทนะครับแล้วแต่ขนาดนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ปลาหมึกปลาหวาน ปลาหมึกกับตอยนะครับ ไปทอดกินกับข้าวเปล่านะครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านขนมปังนะครับร้านขนมปัง ขนมเต้าซ้อนะครับ ถัดมาเป็นลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นทำเองนะครับนี่ ราคาหกสิบบาทนะครับ แล้วก็ หมูย่างผู้ใหญ่วันนะครับ หมูย่างเราก็ยังขายนะครับแล้วก็จะมีหมูสดด้วยนะหมูสด
มันแบบ เออ มันไม่ใช่มัน
หมูสดร้อยเดียวนะครับ ก็จะมีขนมหวาน ข้าวเหนียวเอ่อทุเรียน สลิมนะครับลอดช่อง ก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับจากโรงงานนะครับราคาโรงงานนะครับ แล้วก็มีไข่สดด้วย
ไปเลยครับ
ถัดมาเป็นร้านทอดมันทอดมันปลากายนะครับแล้วก็ทอดมันกุ้งนะครับ สิบแถมหนึ่งนะครับ
แล้ว
ร้านปลาดุกนะครับ
เอาเด็ก ไอ้ทีก็มาก็ใจดีก็บอกว่าเนี่ยเด็กเขาอยากเรียนเอาเขาเลยตีคนละ
ปลาดุกย่างนะครับ สะเดา ขนมฝักบัว
จริงจะมานะจ๊ะเขาแจกคนละหนึ่งแค่หนึ่งนะจ๊ะให้เราเลย อยู่ตรงโน้นลูกตรงทางออกตรงโน้นนะไอ้ทีนะ ไอ้ทีนะไอ้ที
ถัดมาจะเป็นห่อหมกยี่สิบบาทนะครับกระทงละยี่สิบ
ไม่มีก้างนะคะ
เกมต่อไปเราก็จะมีอยู่นะ เกมต่อไปเดี๋ยวเราจะมีเกม
อันนี้เป็นห่อหมกปลาอะไรครับ
มีปลาช่อนกับปลากายค่ะ
ปลาช่อนกับปลากาย
ค่ะ
เกมเกมเก้าอี้ดนตรี
เนี่ยค่ะกระทงละยี่สิบบาท
นี่
เดี๋ยวหาอาสาสมัครเด็กๆก่อน เอาสมองมา
ใหม่ๆใหญ่ๆเลยค่ะ
เอากี่คนรอบแรก
ไม่มีก้างค่ะ
แปดคน
ไม่มีก้างนึ่งกันใหม่ๆสดๆนะครับ
แปดคนเอาเก้าอี้ดนตรีก่อน
เนื้อปลาร้อย
ลูกชุบลูกชุบโอ้ยน่ากินมากครับลูกชุบนี่
อ่า
หน้าตานี่ทำสีสันน่ากินนะครับ
เอาไปเอาอย่างที่บอก โอเค เดี๋ยวเพื่อความมันเพื่อความมันจะให้ไล่เหยียบกัน ให้ไล่เหยียบลูกโป่งอ่ามีใครเอาขาอาสาสมัครแปดคนมีใครอยากได้บ้างยกมือขึ้น
ขนมปังในเบนซ์นะครับสิบบาท
มาเลยแล้ว ได้เหยียบลูกโป่งกันยกมือ อ่ามีร่วมเปล่าร่วมเปล่า
แล้วก็เกี๊ยวต้มนะครับชิ้นละสิบบาทครับ
ไม่เหรอ ไม่เอา
มีหลายไส้มากนะครับ อันนี้จะเป็น ร้านค้านะครับร้านค้าที่อยู่
นะใครอยากได้เหยียบลูกโป่ง
ด้านในโซนด้านในนะครับ
ยกมือ หนึ่ง
อันนี้คือปอเปี๊ยะสดนะครับ
อ่ายืน ยืนตรงนี้
แล้วก็จะมีสลัดด้วย
ยืนตรงนี้ สอง สองคนแล้วมาแล้วสามสี่
โซนนี้จะเป็น
ห้า มายืนนี่มายืนนี่มาใกล้ๆลูกมายืนใกล้ลูกเหยียบลูกโป่งนะ
ร้านค้าที่อยู่ ด้านในโกดังนะครับนี่ครับ
หกเจ็ด อ้าวแปดมา มาเราอยู่ตรงนี้
โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ไว้ติดตามอี
โทษเดี๋ยวนะก่อน
พี สองด้านนอกกันดีกว่าว่ามีร้านอะไรมาบ้างนะครับวันนี้
หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดโอเค
มีร้านมาใหม่ด้วยนะครับ
แปดคนนี้มารับอุปกรณ์
สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องตะเวนแดก
ถือก่อน
Channel ด้วยนะครับ
อ่า
ขอบคุณพี่ๆ
เอาอย่างนี้
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
อ่าใช่เดี๋ยว